สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอพาคนมาเปรียบเทียบครับ ต้นประดู่ป่ากับต้นสักทองนี่ครับ ปลูกสลับกันครับ เรามาดูว่าต้นไหนจะโตกว่ากันครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นประดู่ป่าครับ บริเวณนี้เราจะปลูกเมื่อปี 61ครับตอนนี้ก็อายุประมาณ6 ปีนะครับประดู่ป่า 6 ปีนะครับ นี่ครับก็ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วนะครับ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 6 นิ้วนะครับนี่คือประดู่ป่า อายุ 6 ปีนะครับ ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นต้นสักทองนะครับ สักทองก็ปลูกพร้อมกันเลยนะครับ ห่างกันก็ประมาณ 2 เมตรนะครับ ห่างกันประมาณ 2 เมตรนะครับ นี่คือสักทอง นี่ครับ อันนี้ไม่ได้แต่งกิ่งครับธรรมชาติเลยนะครับนะครับ ก็ความสูงก็ใกล้เคียงกันครับ ถ้าเราดูเรือนยอดนะครับเรือนยอดสักทองกับเรือนยอดประดู่ป่า ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ นี่ครับแต่ว่าต้นประดู่ป่าจะกิ่งน้อยกว่า นี่ครับอันนี้คือประดู่ป่า อันนี้คือสักทองนะครับนี่คือ ข้อเสียคือเราไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ ถ้าเราแต่งกิ่งแต่ตอนมันเล็กๆ ก็คงจะต้นสวยนะครับอันนี้คือเราปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับมาดูเลยครับ เทียบกันดูเลยครับเนี่ยนะครับ นี่คือประดู่ป่าครับ นี่คือสักทองนะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ อันนี้คือ สักทองอายุ 6 ปีครับ มันจะไม่ค่อยโตนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มันแล้งนะครับ เป็นพื้นที่แล้งนี่นะครับ แล้งดินทรายก็แสดงว่า มันอาจจะไม่เหมาะกับต้นสักทองนะครับสำหรับ ดินเวนนี้นะครับนี่ครับ ถ้าเราเทียบกันครับประดู่ป่าจะทรงสวยกว่านะครับประดู่ป่าตรงนี้ครับอันนี้คือ ต้นประดู่ป่าครับนี่คือต้นประดู่ป่า อันนี้คือต้นสักทอง คือขนาดลำต้นเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้า ความสูงเนี่ยต้นประดู่ป่าก็จะ สูงตรงดีกว่านะครับนี่นะครับ ปลูกคู่กันเลยครับ ห่างกันประมาณ 2 เมตรนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นประดู่ป่ากับสักทอง ถ้าโดยภาพรวมนะครับ ผมก็มองว่าทั้งประดู่ป่าแล้วก็สักทองปลูกพร้อมกันนะครับ ก็ถือว่าโตดีทั้ง2ชนิดเลยครับ ก็แสดงว่าทั้งสักทองและประดู่ป่า ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ทนแล้ง ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความใหญ่ ต้นประดู่ป่าก็จะโตดีกว่านะครับ ในพื้นที่ที่เป็นดินทรายแห้งแล้งนะครับ ตรงนี้ จะเป็นดินทรายนะครับ ดังนั้น ดินเวอร์นี้ก็อาจจะเหมาะกับประดู่ป่ามากกว่าสักทองนะครับเห็นไหมครับนี่ อันนี้ครับปลูกคู่กันเลยครับเนี่ยสลับกันครับห่างกันประมาณ2 เมตรนะครับอันนี้คือต้น สักทองครับสักทองฝั่งนี้ครับ ส่วนนี้เป็นต้นประดู่ป่านะครับปลูกคู่กันนะครับ ก็ถือว่าสวยทั้งคู่นะครับ ขนาดลำต้นก็ใกล้เคียงกันแต่ถ้าความสูงความตรงประดู่ป่าก็จะ ดู สวยกว่านะครับ นี่นะครับ รกหน่อยครับตรงนี้ครับ ก็สรุปว่านะครับทั้งต้นประดู่ป่าและสักทองก็เป็นไม้ที่ ทนแล้งแล้วก็เป็นไม้ที่น่าปลูกอีกนึงนะครับ ความสูงความใหญ่ก็ใกล้เคียงกันดีนะครับ ถ้าเราแต่งกิ่งคงจะสวยพอสมควรเลยครับอันนี้เสียดายที่เราไม่ได้แต่งกิ่งนะครับปล่อยธรรมชาติเลยก็เลยกิ่งเยอะนิดนึงครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับสวนป่าสวนนี้ ถือว่าสวนป่าที่เราปลูกขึ้นเพื่อเป็นเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆว่าอีก4 ปี 5 ปีข้างหน้ามันเป็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ